สวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นการแสดงการเขียนข้อสอบ quiz ที่เราได้สอบกันไปนะครับ โดยเริ่มจากอันแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือง่ายหนึ่งนะครับ เปิดคำสั่งสเก็ตนะครับ แล้วก็เลือก Top Plane นะครับ ตรงนี้ผมจะ ขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อาจจะใช้ Center Line นะครับในการเขียนนะครับ สร้างมาเป็นกรอบขึ้นมาก่อน แบบนี้นะครับจะเขียนง่ายกว่า แล้วเราก็ใส่ขนาดเจ้ากรอบนี้เข้าไปนะครับ อยู่ที่ สามสิบ และความยาวรวมนะครับ สามสิบ บวก สิบ บวก สามสิบ นะครับ แบบนี้ โอเคนะครับ จากนั้นผมจะเริ่ม เริ่มทำการเขียนนะครับ ใช้ลายนะครับในการวาดตามเส้นไปก่อน โดยเราอาจจะวาดเป็นรูปร่างคร่าวๆขึ้นมาก่อนตามแนวขอบเส้นที่เราได้สร้างเอาไว้นะครับ สังเกตว่าการที่เรามีเส้นประแบบนี้นะครับ จะทำให้เราเขียนได้ง่ายมากขึ้น โอเคนะครับ จากนั้นเราก็มาใส่ขนาดด้วย Smart Dimension นะครับ ก็เริ่มจากตรงนี้ สามสิบ นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็ สามสิบ นะครับ ระยะ สิบ ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าเราใส่เรามีระยะ เจ็ดสิบ ตรงนี้ควบคุมอยู่แล้ว ต่อไปนะครับที่ระยะความสูงของร่องนี้นะครับ จะอยู่ที่อยู่ที่ สิบ มิลลิเมตรนะครับ ต่อไปนะครับก็ความสูงของตัวนี้นะครับอยู่ที่ สิบ มิลลิเมตร ระยะห่างของตรงนี้ครับอยู่ที่ สิบ มิลลิเมตรนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันก็จะทำไปก่อน ความสูงอยู่ที่ สิบ มิลลิเมตร ตรงนี้ที่ สิบห้า นะครับ ฝั่งนี้ก็ สิบห้า เช่นเดียวกันนะครับ โอเค จะพบว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ทั้งรูปนะครับเป็นตัวเป็นเป็นแบบ fully defined หรือสีดำเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาไปขึ้นรูปด้วยฟีเจอร์นะครับ Extruded Boss Base ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ความหนา สิบ มิลลิเมตร แบบนี้ครับ